อุ้ย ทำไมวันนี้แต่งตัวสวยจัง
สบายดี
โอ้ย งามเลย
ขายเฟอบ่เอื้อย
ขาย
ขายบ่
ขาย
น่ะ จะมาบ่ว่าหาแขกตายห่าแท้
ก็มันบ่มีแขก
ว่างทางใจ สบายดีเจ้า สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน มาสิแตกเฟอ หักหน้าแม่ค้าคือบ่อยากรับแขกปานใด ตกลงขายบ่ขายเอื้อย
ขายกันยังมา กินกับมานั่ง โอ้ย ถามอยู่หั่นแหละ บอกว่าขาย ขาย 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 อารมณ์บ่ดีอยู่เด้อ
เป็นอีสังจะว่าอารมณ์บ่ดีนะ
บ่ได้ซ้ำเช้า
มึงสิเช้าซ้ำเช้ากับผัวปอดผู้ใด ผัวกับมื้อวานนี่ก็ถามหาอยู่ คงบ่ไปหาเขาเนาะ
นั่นแหละ จังว่าอารมณ์เสียอยู่นี่นะ
สากกระเบือน่ะตำเอา มันเป็นอะไร ไปเอามาเฟอนั่น เส้นหมี่ไวๆ เด้อ <laughs> สบายดีอีกรอบพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
นี่ลิซซี่มากินเฟอ หิวข้าวหิวน้ำ มื้อนี้มาในชุดสีเหลืองลายดอก ตามวันนะ มื้อนี้ตามวัน สุดห่อไข่ลิซิเหนียวยาก
วันจันทร์
อันนี้ก็ยุ่มอยู่อยู่
โอ้ย สิเฮากอาบน้ำแล้ว
กะโพดบ่ได้มีวาดมีทรง เฮ็ดกักซาอยู่
ฉันเฮากอาบน้ำแล้ว ฉันยังบ่ได้แต่ง
เฮ็ดคือพี่ตาแหกนี่
หน้าสดก็งามอยู่ได้
อุ้ย แต่แม่นมึงงาม
กูอยากเบิ่งเด้
ผัวกะส่องหน้าพะเวาะพะเวาะเมื่อวานนี่
เฮ้ย
บ่ได้มา บ่ต้องแนมดอก เมียเจ้าน่ะบ่ได้มา เอากะอหลีเฮ้ย ท้าวกะตื่นเต้น นึกว่าเมียท้าวสิไปหา นางท้าวเพิ่นว่าบ่ได้ไป ก็บ่ได้ไปเนาะพี่น้อง
ว่า
บ่เอาหลายเด้อเอื้อย
โดย
บ่เอาหลาย น้องอยากกินบ่เบิด
เพิ่นอยากกินหยังสักกะโอ้ย
ว่าจะไปบ้านนางอาบาลาก็มาฮอดแต่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปบ่ฮอดดอก
แม่นบ่
มันเมื่อย <laughs> เมื่อวานเนี่ยว่าสิโทรให้นางมา นางก็ว่า เออ เออ จักหน่อยสิไป เพิ่นว่าบ่มาหา ว่าชวนนางไปติดจักจั่น
เธอบ่ไปหานางเลยบ่ม่วน
ก็บ่ได้ไป ก็อยู่กับนางตุ้ยก็จนค่ำเมื่อวาน เอ้า อิหยังมันนี่ ไทยบ้านคือมันตกสวรรค์ มันคือตกสิได้ <laughs> ว่าสวรรค์ไปสวรรค์มา เพราะว่าตกบนน้ำห้วยไห้ <laughs> สำเนียงใดบอกบ่นี่
สำเนียง
เมื่อวานนี่เพราะว่ากระเลิกกระเลิกอยู่
งามแท้จริงเลย
งามไดลูกสาวคอยนะ
งามอยู่ได้อ่ะ บ่แม่นพอปลาเมียมาเอาหรือบ่
ใครแต่ เงินก็ยังบ่มีสิจ่ายนี่มาเซ็นอันนั้นนะ
เอา
ยาสูบ
เว้าไปตาบ่ม่วนแท้เว้าบ่ม่วนเด้
มานั่งเล่นน้ำ
บ่ม่วนหูได้บ่ว่าได้
มานั่งเล่นน้ำใจสีเลย
คอยผู้เป็นแม่ค้านะเขาว่าโอ้บ่ม่วนหูได้เว้าแบบนี้นะเว้าโม่นนี่นะ
เซ็นกับกระท้วงกับเจ้ากันพร้อมได้
ช่วยกันเจ้ากันบ่
บนนี้บ่มีบ่จ่ายเราได้กระทวงอ่ะ
อกอ่างทางใจเนาะ
ลูกสาวมาที่สาย
ลูกสาว ลูกสาวมาซื้อหยัง หอ
ลูกสาวน้อย
อาดนี่บ้านนี่ก็ซ้อนขึ้นมาแล้วนะคะกระเทยบ่มีมดลูกหักแพร่พันธุ์พี่น้องเอ้ย
ฉันว่าลูกสาวอะไรยิ้ม
นางเฒ่าไปดีดอีหยังใส่เขาบุ
จ้า
บ่แม่นซองผมบ่ลูกอันนี้นะผู้หนึ่ง
เอาหยังลูก
อันนี้เด้บรรณวัฒน์นะ
อันเด่นลูกแซมนะกระจ้านยุกว่า
อ่ะ โอ้ยเสียงห้องเสียงกรีดนางว่าซั่นเป็นตะเคียวโอ้ย
ได้เงินเจ้าคือมีเท่านี้บัดนี้
คันได้ว่า
ตะเกียบ
<laughs> มันหักมีอันนั้นไปเลยได้พี่น้องเอ้ย
ซ้อนไว้รถบ่
ได้นมเด้อ ได้แต่นม ไปเอาให้เงิน
นางเฒ่าเนี่ยบ่ได้ท่านเขาดอกเพราะเผื่อเขาใหญ่นางเฒ่าก็ตายแล้ว
พ่อ มันเหี้ยเราไปจักเงินมันบริโภคได้นี่นะ
ฮะ
เอาขึ้นไปนี่ฮะ ได้แต่นมมาแล้ว
เพิ่นว่าสิเอาหยัง
อันยังลูกสาว ยายคือมาสิได้พวกฝรั่งนะแม่
โอ้ ย มาเมื่อวานเนี่ยนะกับจำแล้วนะคะพี่น้องว่าเอาไปเฮ็ดอะไรกิน
ตำแจ่วบ่
ไม่ได้ตำค่ะนางจำแจ่วปลาแดกโลดค่ะสดๆ
ตำแจ่ว
แต่ว่านางตุ๋ยนะคะเห็นว่านางหนาแล้วนั่นนางเป็นตาสีป้อนลงมาโตบอค่ะนางบอกกินดิบโอ้มาทางสีผมงามๆนะ ป้อนไปขับรถโต
จักรจันทร์มันก็แนวกินดิบอยู่แล้วเนาะ
<laughs> กินซุกมันก็บ่แซ่บมันบ่เป็นพยาธิดอก แม่งจักรจันนะ
ต่างเท่าเราเรือพระท่านแล้วอยู่
มันบ่เป็นพยาธิดอกจ้ามันกินอีหยังเนาะมันกินอีหยัง
ฉันมากินน้ำข้าง
มันกินน้ำบ่กินน้ำหมอกน้ำเหือกเหรอ ขนาดหูมันเกิดขึ้นมาแต่หูแก่นๆมันก็ขึ้นมาได้นะ ฝนก็บ่ได้ตก
มันลงไปไข่ไว้
นั่นแหละอยู่หูบักเลิกๆหนึ่งลงไป มันก็ขึ้นมาได้สัน
มันก็สิอดนะ ธรรมชาติของมันเธอ
ก็จะเงืดอยู่ แค่มันก็บ่ได้อันโตแข็งเพราะบันไดโตก็อ่อนๆนึง
แต่ว่าไข่มันแซ่บแซ่บเลย
บ่ฮู้บ่เคยกิน
โอ้ยบ้ายข่าวนั่นเรื่องหุ่ย
ไข่จักจั่นเหรอ
เอ้า
ตกลงมันไข่จักจั่นหรือมันไข่อหย่าง
ไข่จักจั่นแต่ว่ามันเหลืองแบบสีเหลืองงามคืออย่าง
วันนี้ก็จะสวยเป็นพิเศษหน่อยค่ะส่วนผู้ลังคนก็อารมณ์เสียไม่ได้ซ้ำเซาอาจารย์ไปได้ขึ้นยาย
นอนโอยๆอยู่นั่นได้จังหวะอารมณ์เสียอยู่
โอ้ยโอ้ยหน่อย
วนว่าอยากกินจะดับจะซ้ำหายเอาซะ
ได้กินยาดำเพื่อไง
อยากมันปวดแล้วก็จะกินค่ะ
เร็วเด้อแม่ค่ะเร็วเด้อ
โดย
มาแล้วมาใหม่ถ้วยใหญ่กว่าเดิม
เอาแล้วเหรอ หลายแท้
หน่อยเลยได้นี่นะ
หน่อยสำหรับป้าบัวอะไรได้
กว่ามา
อันนี้แหละ
กว่ามาไปเอา
โอ้ย
กินข้าวกูเนี่ย
เอาผักไปให้เราเลยเด้อนะเด้อ ให้มัน
ไม่กินค่ะ วันนี้จะไม่กินผัก กินแบบเด็กน้อย
ผักนะคะ ทำไมล่ะคะ กินให้หน่อยสิคะ
30 บาทก็ขายโพดขายโพ มันกำไรอยู่บ่คะ
จ้า บอกบ่ถืก
อิหยังกันมีแต่ได้แพงๆ เพิ่นขาย 30 บาทบ่ว่า เต็มถ้วยหม้อกรอบ
นอนา
บอกว่าบ่เอาหลาย
นางบ่ได้ขายเอากำไรได
โอ้
โอ้
ขายเอาลูกค้า
นะ คนละครึ่งครับ
เดี๋ยวร้านเคยมาจ้าน้ำต้มให้มึง ร้านเคยมาจ้าน้ำต้มให้มึงอีก
ขายเห็ดจะไปถามนี่บ่ หมายความว่าเราได้
ขวดสุดท้ายได้ขวดเดียว
นั่น
ขวดเดียวในโลกอีกแล้ว เอามากิน ขวดเดียวในโลกอีกแล้ว
ขวดเดียวในโลกอีกแล้ว เอามากินไปว่า
ขวดเดียวเดี๋ยวแฟนรอ ขวดสุดท้าย แฟนงาม
กินไล่กันให้มันได้แน่ หิวมันจะตายห่าเลย เอาลูกชิ้นมึงก็เอาลูกหนึ่ง อย่ากินหลาย หมูก็เอา บ่เอากับยามาฆ่าแขว
เอาละเท่าไหร่ครับ
5 บาทเหรอ
พอดีได้เนาะ
อ๋อ แล้วกูไปทาง
กันยังหลายอยู่แถว
โอ้ย เอามันเบิดนะจ๊ะ
ห่อหนึ่งมันคือหลายเธอบัวเดี๋ยวนี้นะ
จ้า จังหวะ
มันหลาย
เอา เธอหน้าละสิสั่งเอา 5 บาท
สี่ออกน้ำมือไรหั่น
นี่ค่ะ กินซ้ำนี่ค่ะ นางสียานอ้วน ไม่ต้องปรุงค่ะ กินแบบเด็กๆไปเลย มันนัวแล้ว โอ้ย ก็สิบสาบ สิบสาบกับนางตุ๋ยไปว่าหนูว่าพื้นอันห่านเฟ้ออันนางกินสามถ้วย <laughs> แม่นางก็ยังกินบ่ทันสามถ้วย
ทำไมเพิ่นนั่งบ่แซ่บบ่ซิบบ่
อยู่ไส
ในบ้านนั่งแหละ
ไส
ตุ๋ย
นางตุ๋ย
เออ
เดี๋ยวเฮ้ยอันกะปินี่
นางว่า โหอันก็เจ็บกา มื้อนั้นน่ะเป็นไข้ บ่ได้เว้านำผู้นำคนนางว่า แล้วก็เว้าไทยใช่ปะ เมื่อวานผมไม่คุยกับใคร ผมเหนื่อย ครับว่า อิหยังก็ จักว่าเราได้แหละว่าออกผสมผู้ไทย
เออ
ใส่หมวก ใส่หมวกกับใส่หมวกลายขี้ไข่คาง
ลายขี้ไข่คาง
บ่เคยเห็น บอกว่า โอ้ กูเช้ากินข้าวดอกตุ้ยเอ้ย คำว่ามึงสิว่า กูก็บ่เคยได้ยินดอกว่า
ลาย
อันลายขี้ไข่คางก็มีว่ะ ตะอุกน้ำนาง นี่ค่ะ นี่คืออาหารเที่ยง
ฮ้อนเนาะ
ถ้วยเดียวได้กินสองคน นี่คือมาฮ้อนถ้าบอกมึงเนี่ย
อ้าวเลย
เอฟซีก็ให้ไปบ้านอำมาลา ไปบ้านอำมาลา โว้ย สุดงอดได้ค่ะ
ไป ไปก็ไป มึง
อันนี้เนี่ยก็อยากนี้อีกแหละ ฮ้อนแท้ ไปกันแป๊บเดียวเป็นแม่นอยู่ วันเกิดนะคะ วันนี้วันเกิดหนูวัน
เว้ย
โอ้ย อย่างนี้
ไป ไปเลย
<laughs> เขาวันเกิดมาบ่อยากไป บ่มีเงินผูกแขนเขาอีกเลย ของตั้งมีแต่อยากไปกินซื่อๆ ได้นี่พี่น้องเอ๋ย ก็สมว่านั่นแหละค่ะ ว่าอำมาลาบ่มีให้กินแล้วก็บ่อยากไป มาเรียนถ้ามีงานแต่ว่าบ่อยากไปอีกเลย
ไปกินไปใช้เงินเนาะ
<laughs> กินที่มักม่วนเฮ้ย อยากกินของหมู่เขาบ่อยากเสียเงิน ตะอูกนะมึง เนี่ยจะเป็นคนอย่างนั้น บ่ได้ออกนะหมู่ปะกะดา มาแล้วแต่แถบแบบ พิธีมักม่วน
เงินบ่ได้ออกให้เมา
มากกว่าหมู่อีก เขาก็ว่าคือ เมื่อวานนี่ได้กินจักจั่นครั้งแรกของเพิ่นกินหลายหลาย
อ๋อ
ตอนแรกก็กิน มาตอนเลิกก็กินอีก ตื่นมื้อเช้ามันยังได้กินอีก แจ่มแจ่วปลาแดกนะ
แซ่บไหมเนาะ
ตั้มเอาเกิดมาให้แล้ว
เนี่ย
เกิดมา
เขามาเอาเลย
อ่ะมาแล้ว เออ เดี๋ยวเรามา
ตะกี้ว่าสิเอาเกิบไปให้นาง อันสาวแสงมาเอาแล้วเมื่อก่อน ก็บ่ได้ไปกับมื้อบุญพุ้นละพี่น้องเอ้ย เมื่อยม้อยซอยเหม็นผู้สิอยากไปนี่ก็ได้ ฮ้อนฮนนะ เพราะว่า เอ้า เมื่อยก็คือไปหานางตุ๋ยวัน ไปหานางตุ๋ยก็คือไปมีธุระนะคะ เมื่อวานก็ได้
จะได้ไปวันที่ 23 จะได้ไปตั้งวันที่ 23 พี่
ไปก็จักสิส่ำใดล่ะค่ะ นางสิมีแต่ม่วนเมาดิบซื่อๆ ก็บ่ไหวนะคะ เพราะว่ามื้อรุ่นมาเพราะว่าบุญบ้านนางอีก นางก็ต้องเก็บแรงไว้อีกนะคะ
ไปรับเอฟซีครับ 23 มา
เอฟซีก็จะมาเยอะอยู่
เยอะ
มันเบ่งกลับมา พี่นี่ก็ขึ้นเครื่องแล้ว
ไปหาไปเล่นแล้ว อ๋อ แล้วน้ำมะลากับผูกแค่เลยมันเป็นบ่
ว่าสั้น
เนาะ ดูเออไป
มื้อวันที่ 25 ก็มาทำบุญบ้านนางอีเซอีกฮะ
ไปเข้าหาปะนางตีอีก
จังได้ นี่นะ
ไปบ้านมึงก็บ่มีใครมาแล้ว
ใครมา
หมู่ละแม่นบ่
บ่มีใครมา กูไปสิเดือดร้อนหยัง
ไม่สบายเลยเนาะ
เออ ก็บ่เปลือง บ่มีไผมาก็ได้เนาะไอ้บัว หมู่บ่มาไปสิเดือดร้อน เป็นบ้าบ่ กูจะได้ยินคำนั้นแหละ <laughs> บุญปังได้ก็คือว่าเต็มเฮือนอยู่ซะ ก็กูบ่ได้มีนายเขากินเฮ้ย มาบ่ โอ้ย มันน่าจะปวดอีห่ามึงเอ้ย กินซ้ำนี่ก็อืดอยากอืดอยากอยู่
ข่อยแห้งยังบ่ทันได้กินข้าวเช้า
กินแล้วครับเช้า
อาบน้ำก็บ่แล้วมื้อเช้านะกะ ว่าไม่ใหญ่เมื่อย
กินให้มันเบิดซะ
โอ้ย จนแห้งบด โอ้ย
กินมึงอีจ้อย
อ้าย
อ้าว ขี้เหี้ยอีกแล้วสู้
เก่งบ่
สองคนช่วยหนึ่งหมดว่ะ
ที่บอกว่าตัวเองเก่งอยู่ได้น่ะเนาะ
เดี๋ยวจักสิได้ไปหรือบ่ได้ไปนะ สาวฟังเบิ่งก่อน คือว่าไม่แดดเลย
ไปหาก็หาเล่นหาอยู่นี่แหละ
ไปก็ไปหาเล่นน่ะแล้วสิมีหยัง ไม่มีอะไรทำ
มันยังไม่มีอะไรทำหรอกคน
ไปก็สิไปเฮาไปฮอนแค่นั้นล่ะ
ไปหาฮอนหาชาวคนไปกัน
มื้อนี้ปานนี้ก็ฮ้อน
ใกล้สิได้ก็บ่ได้ อ่ะ เสื้อดำ
จ้องฟังเบิ่งค่ะว่าสิได้ไปบ่ได้ไปนะคะ ถ้าได้ไปก็คือได้ไปค่ะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ